มันเทศของเรานะคะปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ล้างหั่นนะคะนำมานึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะจนกระทั่งมันของเราก็สุกนะคะ มันเทศของเรานะคะ เราจะนำมาบดนะคะ จากนั้นเรานำบดนำมาบดผ่านตะแกรงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้ที่ปั่นก็ได้นะคะ นี่นะคะเราบดแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหมั่นโถทานกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ แป้งนะคะ แป้งสำหรับทำซาลาเปายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เกลือป่น ผงฟู ยีสต์นะคะ ยีสต์แห้ง เนยสดจืดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย นมสดจืด มันเทศนะคะ ก็แป้งนี่เราร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เกลือป่น ผงฟูนะคะ แล้วก็ยีสต์ ผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะทำหลุมไว้นะคะ ตรงกลาง ใส่นมลงไปนะคะ พอเรานวดแป้งของเราเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เป็น เอ่อ เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาแบ่งแป้งนะคะ ก้อนสีขาวนี่จะประมาณ สองส่วนนะคะ แล้วก็สีแป้งสีขาวของเราจะประมาณสองส่วน แล้วก็สีเหลืองนะคะ จากมันเทศจะประมาณหนึ่งส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งแป้งออกเป็นสามส่วนนะคะ สามส่วนแบบนี้ แล้วก็เอาหนึ่งส่วนมานะคะ หนึ่งส่วนนี้เรามาเก็บไว้ก่อนนะคะ ไว้ผสมกับมันเทศของเรา จากนั้นเราก็จะมานวดค่ะ มานวดแป้งสีขาวกันค่ะ นี่ก็หาผ้าขาวบางนะคะ คลุมไว้ก่อนนะคะ กันแห้งแป้งแห้งค่ะ โรยแป้งนวลไว้นะคะ เราจะนวดแป้งของเรากัน นวดแป้งสีขาวก่อนนะคะ เนยสดของเรานะคะ แบ่งครึ่ง นวดเลยนะคะ เนยก็เป็นอุณหภูมิปกติของห้องค่ะ ค่ะ พอแป้งของเราเขาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เนียนแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพักแป้งของเราส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ใช้แรปคลุมไว้ด้วยนะคะ กันไม่ให้แป้งของเราแห้ง เราจะมานวดแป้งสีขาวนะคะ แล้วก็ใส่มันเทศลงไปเลยนะคะ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เรานวดจนกระทั่งมันเทศของเราเข้ากันกับแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาใส่เนยค่ะ แล้วก็นวดนะคะ ก็เดี๋ยวมานวดจนกระทั่งส่วนผสมของแป้งเข้ากันกับเนยเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ โรยแป้งนวลนะคะ เราจะมารีดแป้งของเรานะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ นะคะ เรารีดแป้งของเราจนกระทั่งได้ประมาณว่าแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ สีขาว เดี๋ยวเราไปรีดแป้งสีเหลืองกันอีกทีนึงนะคะ มารีดแป้งสีเหลืองกันนะคะ ก็อันนี้ใช้กระดาษไขนะคะ ก็รีดให้เป็นแผ่น สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเหมือนกับสีขาวเลยค่ะ ถ้าติดก็ใช้แป้งนวลได้นะคะ ถ้าไม่ติดเราก็รีดไปเลยค่ะ เราก็จะได้นะคะ แป้งสอง สองแผ่นนะคะ สีเหลืองกับสีขาวนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราจะใช้น้ำนะคะ มาชุบ ใช้น้ำนะคะ แล้วก็ใช้แปรงทาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องให้เปียกมากนะคะ หมาดๆ เพราะว่าเราจะเอาแป้งสองแผ่นนี้ประกบกันค่ะ จะได้ไม่แยกออกจากกันนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้แปรงชุบน้ำนะคะ แล้วก็มาปาดๆนะคะ พอหมาดๆนะคะ ทาทาเลย ม้วนเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงนะคะ คลึงให้ขนาดเขาแบบเท่าๆกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราคลึงนะคะ จนกระทั่ง ส่วนของแป้งซาลาเปาเรานะคะ ได้รูปทรงประมาณเท่าๆกันแล้ว เท่ากันมากที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งเลยค่ะ ก็สองนิ้วนะคะ ขนาดที่ตัดนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะได้ เล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ก็จากนั้นนะคะก็นำกระดาษไขนะคะ มาวางแบบนี้ค่ะ ใส่ไว้แบบนี้นะคะ กันไม่ให้แป้งของเราเขาติดนะคะ เราจะพักแป้งของเรานะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะ คลุมด้วยผ้าขาวบางกันแห้ง แป้งแห้งด้วยค่ะ โอเคนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำหมั่นโถของเรานะคะมานึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหมั่นโถของเรากันนะคะ โอเคเลยนะคะ สุกฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากเลย เดี๋ยวเราเก็บขึ้นก่อนนะคะ พัก